คะแล้วตัว BLACKJAK เนี่ยฉีดพ่นทางใบอะคะเราใช้อัตราเท่าไหร่คะ
อ๋อตัวนี้ฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับตัวนี้
ค่ะ
BLACKJAK เนี่ยฮะถ้าเราใช้ฉีดพ่นทางใบร่วมกับปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นเรา
ค่ะ
เก็บผลไม้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเราต้องการฟื้นต้นทำใบเนี่ยปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ใช้ตัวนี้ร่วมกับปุ๋ยน้ำที่มีไนโตรเจนสูง
ไนโตรเจนสูงๆค่ะ
นะครับแต่อัตราการใช้เนี่ยฮะเราจะใช้น้อยกว่าการใช้ทางดิน เราจะใช้อัตราแค่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม หนึ่งร้อย อ๋อหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
หนึ่งขวดเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง สองพัน ลิตร
โอ้โหคุ้มมากเลยนะคะพี่
อ่าฮะตัวเนี้ยอ่าเราใส่ร่วมกับปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงปุ๊บเนี่ยมันจะฟื้นต้นทำใบได้ดีได้เร็วขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
แล้วข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยเราเราฉีดพ่นทางใบเนี่ย ตัวเนี้ยแนะนำให้ใส่ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งตัว BLACKJAK เนี่ย สถานะเขาเป็นกรดอ่อนอยู่แล้วเขาจะไปปรับค่าน้ำด้วย
ค่ะ โอ้
เพราะบางทีเกษตรกรเนี่ยมีปัญหาเรื่องของน้ำที่ใช้ในการฉีดพ่นเนี่ยบางคนไม่ได้วัดค่าน้ำเพราะถ้าค่าน้ำมันสูงมากกว่าเจ็ดขึ้นไปเป็น
ค่ะ
เจ็ดจุดห้า แปด เก้า ขึ้นไปเนี่ย
มันมีผล
เวลาฉีดพ่นไปเนี่ยสารบางตัวมันจะ drop ฤทธิ์และสูญเสียไปเลย อย่างโดยเฉพาะอย่างเช่นยาแมลง
อืม อืมค่ะ
ที่มีราคาแพงๆเนี่ย บางทีอ่ะเจอน้ำที่เป็นด่างปุ๊บเนี่ยค่าครึ่งชีวิตก็จะหายไปเลยแทนที่จะครอบคลุมได้สิบห้าวันยี่สิบวันมันจะเหลือแค่สามวันห้าวันด้วยซ้ำไป
โอ้มีผลด้วยนะคะ
มีผลอย่างมากเลยครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราใช้
โอ้
BLACKJAK ลงไปเนี่ย BLACKJAK เนี่ยลงไปหนึ่งไปปรับค่า พี เอช น้ำแล้วสองมันเป็น
โอ้
chelate ทางธรรมชาติมันจะไปทำให้สารแต่ละตัวที่เราผสมเพราะเกษตรกรเนี่ย
กิเลส ค่ะ
เวลาผสมสารแต่ละอย่างเนี่ยในหนึ่งถังเนี่ยไม่ใช่ผสมอย่างเดียวมันจะมีสองอย่างสามอย่างตัวนี้จะเป็นทำหน้าที่เป็น
ใช่ค่ะ
chelate ทางธรรมชาติจะทำให้สารแต่ละตัวเนี่ยเป็นอิสระ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ไม่ไปตกตะกอนรวมกัน
ไม่ไม่ไม่โดนกด
อ่ามันจะเป็นอิสระเพราะเป็นอิสระปุ๊บเวลาฉีดพ่นไปปุ๊บเนี่ยการดูดซึมของพืชเนี่ยจะดีขึ้น
อืมมันก็จะได้ทำงานของทำหน้าที่ของแต่ละตัวได้ดีขึ้น
นะครับ ใช่ครับ
อืมค่ะ
เนี่ยทางใบเนี่ยอัตราใช้เนี่ยแค่นี้เอง
โหเลิศอ่ะคืออ่าหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อย
สองร้อยลิตรครับฉีดพ่นทางใบใช้ได้ทุกช่วงนะครับแล้วก็กระตุ้นให้พืชเนี่ยสร้างภูมิต้านทาน
อืมค่ะ
นะฮะลดความเครียดจากความร้อนจากแสงจากสภาวะความเค็มของดิน
อืมค่ะ
ตัวนี้ช่วยได้ นะฮะแล้วก็ปรับค่าน้ำ
แบ็คแจ็ค ค่ะ